ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอผม Jupiter iseeyou นะฮะ เรามาอยู่เกมในเกม AvatarStar นะฮะ ก็เกมนี้ยังคง closed beta อยู่นะฮะ อ่า ยังไม่ open นะฮะ ผมก็ได้ทดลองเล่นมานิดนึงนะฮะ ตอนนี้ก็เลเวลสามนะฮะ ก็ยังไงอะเรามาแนะนำกันเรื่องตัวละครนะฮะ Guardian นะฮะ คือ เอ่อ สาย สายที่เอาตัวรอดสูงนะฮะ มีมีพลังป้องกันแบบระดับต่ำ เอาโจมตีเป็นระดับกลางก็แล้วกันนะครับ ก็อาวุธที่ถนัดของ Guardian ก็เป็นปืนกลแล้วก็ลูกซองแล้วก็ธนูนะฮะ ก็นอกจากนี้ก็มีความสามารถในการยิวในการ buff สนับสนุนของทีมนะฮะ อ่ะ อ่ะเรามาที่ Logger นะฮะ Logger อ้าว Gunner อ้าวตกลงมัน Gunner หรือ Logger นะครับมันเขียน Gunner Logger อ่ะเออช่างมันเถอะครับ ก็ตัวนี้คือตัวแท้งที่เป็นเป็นสายถึกนะ สายถึกคือหน่วยประจันบานของทีมนี่เอง คืออาวุธใช้อาวุธที่มีเอ่อมีความเป็นทรงพลังนะ แต่โจมตีอ่ะน้อย คือมันมีมีการ์ดป้องกันนะฮะ ก็ระดับป้องกันมันเลยสูง การเอาตัวรอดอยู่ในระดับปานกลางนะฮะ แล้วก็ Assassin นะฮะ Assassin คือหน่วยหน่วยนักล่านะฮะ ตัวนี้หายตัวได้ มีการซุ่มโจมตีนะฮะ สามารถล่องหนนะ คอยพรางตัวโจมตีศัตรูนะฮะ พลังการโจมตีนะอยู่ในระดับสูง พลังป้องกันอยู่ในระดับปานกลาง และก็การเอาตัวรอดอยู่ในระดับต่ำนะฮะ แต่ยังไงก็ไม่รู้ดิ ไว้ลาดเพื่อนได้มาอ่ะ กลับมา กลับมาในส่วนของเรานะ ก็ยังไง เรามาเล่นเกมเถอะฮะ เข้าเกม